วันนี้นะคะเอาใจคนที่อยากปั้นกล้ามท้องกระชับพุงหมาน้อยหรือกระชับพุงทั้งหมดเลยนะคะสองท่านี้ลองฝึกดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะไม่ใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ แล้วคนที่บอกว่าเกร็งท้องไม่เป็นหลังจากคุณฝึกสองท่านี้มั่นใจว่าคุณทำได้แน่นอนท่าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นท่า เดดบักง่ายๆเลยนะคะก็คือ ยกปลายเท้าขึ้นมานะคะให้หน้าแข้งขนานกับพื้นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ให้หลังล่างเนี่ยกดติดที่พื้นไว้นะคะเราจะได้โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นหลักถ้าเราหามุมไม่ได้นะคะเราก็ต้องลองยกอาจจะต้องสูงขึ้นมานิดนึงหรือเปล่านะคะรวมถึงอาจจะต้องยกต้นคอขึ้นมาจากพื้นนิดนึงเพื่อให้หลังล่างกดติดที่พื้นนี่คือเทคนิคเลยนะคะแล้วก็แขนเนี่ยเหยียดไปข้างบนศีรษะตรงๆนะคะทีนี้สลับกันนะคะเหยียดแขนซ้ายนะคะเหยียดขาขวา แบบนี้นะคะ เอาใหม่เริ่มต้นอย่างนี้นะคะถ้า ถ้าเราเหยียดแขนกับขาสลับกัน เห็นไหมคะ ฝึกระบบประสาทไปด้วยนั่นเองนะคะ แค่นี้นะคะเราจะต้องเกร็งท้องตลอดเวลาเลยนะคะ ใครรู้สึกเมื่อยต้นคอก็ เอาศีรษะแตะที่พื้นได้เลยนะคะแต่สำคัญที่หลังล่างต้องกดติดที่พื้นนั่นเอง นะคะ ท่านี้ ต้องใช้สมาธินิดนึง ไม่งั้น เราจะหลุดโฟกัสนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งค่ะ สิบห้าครั้งถือเป็นหนึ่งเซตนะคะ ทำให้ครบสามเซตค่ะ ท่าที่หนึ่งนี้ง่ายๆเลย นะคะกระชับต้นขาไปด้วยนะคะสังเกตได้ว่าเราจะรู้สึกได้ว่าต้นขาเราร้าวเหมือนกันนะคะ ฝึกแกนกลางลำตัวแข็งแรงกดหลังล่างติดพื้นนะคะ ถ้าเราไปทำไปนานๆอาจจะรู้สึกว่า หลังล่างมีการแอ่นนะคะก็ต้องกดหลังล่างให้ติดที่พื้นไว้สำคัญตรงนี้เพราะเราจะได้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องท่าที่สองนะคะ ยกส้นเท้ายกหัวไหล่สูงจากพื้นเล็กน้อยนะคะเกร็งท้องไว้ค้างไว้สักยี่สิบวินาทีสลับกันไปแบบนี้สัก สามถึงห้า เซตนะคะ หลังล่างติดที่พื้นถ้ารู้สึกว่าหลังล่างแอ่นก็ยกส้นเท้าสูงจากพื้นหน่อยนะคะแบบนี้ เนาะ มีวินัยนะคะพี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นยังไงคะซิกแพคไม่ได้ยากหลังจากจบการฝึกสองท่านี้มั่นใจว่าทุกคนนะคะสามารถรู้ได้ว่าการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นอย่างไร เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะมีวินัยเฉือน